เอ้ยไม่ได้ว่ะขอขอยิงกับแชมเบอร์ก่อนเดี๋ยวค่อย smoke ให้
เฮ้ย เข้าเลยเหรอพี่ชาย
เดี๋ยวสแกน
แตมพูดใกล้ไมค์หน่อย
ตื้อมึงไม่เห็นว่ากูถือสตื้อเหรอ
มันมันก็ใกล้เกินไปมันพีเกินไปเอาไปตัดไม่ได้ฮะ
Match found.
ขอต้อนรับเข้าสู่ร้านเติมเกม Richmanshop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยระบบ Official นะครับ มีแอดมินบริการดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และตอนนี้เกมที่รักหรือเกมที่เรารักนั้นก็ได้พร้อมให้บริการแล้ว ใครอยากจะเติมเป็นล้านเลยเหรอพี่ก็จัดไปเลยเลยครับพี่ชาย เราจะเติมกันเป็นล้านไปด้วยกัน โปรโมชั่นตามนี้เลยนะครับ ไปลองเติมกันเลยสำหรับผู้ที่สนใจเพียงแอดไลน์ at richmanshop นะฮะ มีแอดข้างหน้านะครับ และตอนนี้เขามีบริการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ richmanshop dot com ด้วยนะครับ จะเติมเกมก็ได้หรือซื้อบัตรเติมเกมก็ดีนะครับ สามารถซื้อบัตรในเว็บบัตรเลเซอร์โกเพื่อไปเติมเองได้ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่สนใจตามข่าวสารโปรโมชั่นใหม่ๆเด็ดๆกิจกรรมดีๆได้ที่ Facebook ของ Richmanshop เลยนะครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ขอยิงแชมเบอร์ให้ตายก่อนแล้วเดี๋ยวไปช่วย ไอ้เหี้ย
จะเลิกพร
เอเอเอ
เอเก็บเลย
แทนได้ดีมากเพื่อนถือว่า
เรามาดูว่า CMD เขาจะทำอะไรต่อเฮ้ยเกินอุ้ยโอ้โห
อุ้ย
จริงๆไม่ต้องดูหน้าจอฉันก็ได้นะไปดูหน้าจอ CMD ดีกว่าไหม
คมเกิน
บุกไปดีช้างเย็ด
มาหน่อยมาหน่อยมาช่วยมิดหน่อย
โอ้ยโหแล้วทำไมมันไม่ตายเนี่ยโอ้โห
มึงเข้ามา
ยิงเข้าไปห้า ดูไปหลายนัดอยู่นะ
เจ็บเจ็บ
ผมว่าเกมนี้มันไม่น่าใช่สไตล์ของผม เกมยิงยิงนี่ไม่ค่อยถนัด
เจ็บดึง
Spike down mid.
เฮ้ยอีกตัวเดียว <laughs> สนุกไปสัตว์
มันเอาเราไม่ลงมันเอาไม่ลงมันเอาเราไม่ลง
จะลงจะลงไม่หิ้วขึ้นมาต่อย
โอ้โหตะกี้นี้แบบว่า เหมือนจะ
ตึงเกิน เฮ้ยตายตายตายน่ะบอกแล้วว่าตาย
Spike down A. One enemy remaining.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแฟดแฟดแฟดใส่เพื่อนเฉย
อ่ะยิงให้ได้นะสามต่อหนึ่งอ่ะ
โอ้ยตายเฉยเลยโดนแฟดกลับมา
นี่มึงยังยิงกันไม่ได้อีกเหรอไอเวน
เรียบร้อยไม่ได้
Last
เฮ้ย
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยสามหนึ่งไอ้สัส
โอ้ย
มันแฟนท็อปไง
แม่งไอ้เฮียเด้งกูเฉยเลยเมื่อกี้ไอ้สัตว์เสียจังหวะอะไร
มันโหดเกินไปหรือเปล่าตะกี้เนี่ยทุกคน
โรเทหรือเปล่าวะ
ไงเหมือนจะรู้ เย้ CMD มันฮีโร่จริงว่ะโอ้โหเก็บไปยี่สิบหกเหลือจะเชื่อ
คนอย่างมึงก็ต้องเจอคนอย่างเพื่อนกูไอ้สัตว์
นั่นไงไอ้สัตว์แม่งใช้ รู้จักกูยาง รู้จักกูยาง สวย
นะฮะ มันอยู่ไหนอะ
Mid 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 one mid.
One enemy remaining.
อ่ะไอตัวนึง
Last mid.
Spike down B.
เยี่ยม
อุ้ย
ลอยอะ
แม่งส่องกูแล้วกูโดนกูออกไปกูตายว้านั่นไง one mid one mid A A A แค่ช็อตแค่ช็อต
โอ้โหอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนมาอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนโอ้ยโอ้ยโทษทีผมพูด
พูดยังไม่ทันขาด
One enemy remaining.
โอ้ยเฮีย
ผมพูดผิดไปหน่อยว่าสองคนนี้มันจะแบกเราได้
ตัวว่าสแกนไม่เคยเจอใครเลย สงสัยอยู่ว่า
ไม่ค่อยบุกบีเลยว่ะ เฮ้ยไม่รู้
ว่าไงว่าไงไม่กล้าโผล่ไปอ๋อเพื่อนโผล่ไปขนาดนั้นเลย
อย่าบุกอย่าบุกเพื่อน อย่าบุกอย่าบุก
เอเราซุ่มเอไว้ก่อนดีกว่า
เอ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  mid ถือ Op ตัวนึง
โอเค เรามาลองเล่นแบบใจเย็นๆบ้างฮะอันนั้นน่ะอยู่เอ
One enemy remaining.
สไปดอกเอ
บีบีบี
Spike down A.
จ้า
ตัวอีกตัวอยู่ไหน
บีบีอ่ะ อยู่ลิงมิดอ่ะลิงมิดลิงมิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เจอ อันน่ะเช็คเช็คหน่อยเช็คหน่อยเช็คหน่อยเหมือนอีแซมจับ
ผมมาร์กเลย
เฮ้ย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 
เอาเอาว่าไงว่าไงว่าไง ว่าไงวัยรุ่น มีปืนอะไรให้เก็บบ้าง
เอกก็ไม่เคยได้เอกสักทีเนาะ
ปืนเราดีสุด
เออไม่เอ็ดสักที
เสียวจังเลยเสียวแรงตายจัง
เอว่ะ
เลย
Spike down mid.
อุ้ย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 โผล่ mid ไอ้สัส
ยิง
I've got your trail.
ใครมันยิงนะอ๋ออีแซมจับบอย
เอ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 
จีจี
แล้วทำไมกูตายวันเนี้ย
easy
What โดนข้างหลังฮะ
One enemy remaining.
โอ้โหอย่างน้อยก็
โอ้
แรงฮะ
Last player standing.
อีแซมจัมบอย เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย อากาศ What the อ้างไว้ก่อนนะ
อู้สวยสวย
จริงๆอะเล่นประจำเลยแต่กูกากเองอุ้ย
จัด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 เย็ด
Remaining.
โอ้ fuck
ขอโทษทีพี่ ขอโทษทีพี่แซงน้องกับ น้อง
Defenders win.
เกมนี้ ทุกคนอีแซมจัมบอยพูดอะไรกับเขาหน่อยว่ะ
ขอโทษที่เก่งเกินต้าน
พูดอะไรหน่อยเร็วทุกคน
ให้ เอฟซี ทุกคนโชคดีมีชัยทั้งไปทั้งกลับโชคดีมีทรัพย์ทั้งกลับทั้งไปคิดเงินได้เงิน
ขอโทษที่เก่งเกินต้าน
โชคดีโชคดีมีชัยโชคชัยมีบัวนะ
คิดทองได้ทองมั่งมีมันมา
มึงมึงดูมันพิมพ์มีโอเมนโหดตัวเดียวที่เหลืองันงั้น
รุ่งรุ่งขึ้นไป
โอ้ย
<laughs> กูยิงไปสามสิบเจ็ดตัว
อีโอเมนโหตัวเดียว